สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 27 มกราคม ปี 2569 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันนี้ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 31.149 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตเคลื่อนไหวทางเทคนิค โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 5,062.11 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 97.057 จุด ด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยทองคำยังคงได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนทางภูมิศาสตร์ทั่วโลก ทั้งความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและยุโรปในประเด็นกรีนแลนด์ ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ความเสี่ยงเชิงนโยบายจากสหรัฐในประเด็นการค้าหลังสหรัฐขู่จะได้เก็บภาษีจากแคนาดา 100% กับสินค้าและผลิตภัณฑ์จากแคนาดาหากแคนาดาเซ็นข้อตกลงกับจีน รวมถึงความเสี่ยงที่รัฐบาลสหรัฐอาจเผชิญภาวะปิดทำการ หลังสมาชิกวุฒิสภาฝ่ายเดโมแครตขู่คัดค้านร่างงบประมาณ รวมถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายการเงิน หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณเตรียมเลือกประธานเฟดคนใหม่ แทนนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดคนปัจจุบันที่จะหมดวาระกลางปีนี้ ซึ่งตลาดคาดว่าอาจเป็นสายผ่อนคลายนโยบายส่งผลให้ตลาดคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยในปีนี้สูงขึ้นสำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาบ้านใน 20 รัฐประจำเดือนพฤศจิกายน ดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนมกราคมจากเฟดริชมอนด์ดัชนีความเชื่อมั่นจาก CB ประจำเดือนมกราคม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 5,040 ดอลลาร์ 5,023 ดอลลาร์ 5,013 ดอลลาร์ 5,003 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,989 ดอลลาร์ 4,979 ดอลลาร์ และ 4,969 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 5,067 ดอลลาร์ 5,075 ดอลลาร์ 5,085 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 5,093 ดอลลาร์ 5,102 ดอลลาร์ 5,112 ดอลลาร์ และ 5,123 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ 27 มกราคม ปี 2569 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำ 7 ครั้ง ราคาครั้งที่ 7 ปรับลดลงมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท
แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ